มันจะมีอีกแนวคิดหนึ่ง กลัวเพราะว่า ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเดี๋ยวเราหางานใหม่ยาก
เอออะ การเงินอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เราจะลำบากหรือเปล่าเออน่ากลัวนะเอาจริงๆน่ากลัวจริง
เออเดี๋ยวไม่มีเงิน ก็หางานใหม่ก่อนระหว่างนี้ก็ได้ถ้าคนที่กลัว หางานไปด้วย
หาก่อนที่จะออกอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อโอเคเออเออ
อืม
อืม
แล้วพอเริ่มได้ offer มันก็จะเริ่มรู้สึกว่าแบบเออมันมี option ที่น่าสนใจรออยู่เออเนี่ยมีนิกมาคอมเมนต์ใช่ก็คือหางานใหม่อะเดี๋ยวได้งานใหม่แล้วก็คือกล้าออกเลย
เนาะ เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเรามี
<laughs>
option
ใช่
คือเราจะตัดสินใจไม่ได้ถ้าเราไม่มี option อยู่ในมือถ้าเราไม่มีไพ่ให้เล่นอ่ะเพราะฉะนั้นก็แบบ
ใช่
จั่วไพ่มาก่อน เอาให้มีไพ่อยู่ในมือสามสี่อันเราก็จะเริ่มตัดสินใจได้มั้ง
อืมจริงๆอันนี้สำคัญมากเลยทุกคนแบบจริงๆ
เออ
ถึงว่าเราจะไม่ได้ลาออกตอนเนี้ยคือเราใช้ชีวิตให้
พูดเหมือนรู้เลย
เราต้องรู้ตลอดเวลาว่าเราอะมี option เอออย่าไปรู้สึกว่าเราแบบต้องติดกับอันนี้ไปเรื่อยๆหรือว่าถ้าเราไม่มีอันนี้ทำแล้วเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออ
อืม ใช่เพราะเราว่าต้องแยกกันนะคือหมายถึงว่า
ก็ ต้อง อืม
ตัดไอ้ decision นี่ว่าจะลาออกหรือไม่ลาออกอันนี้เรื่องหนึ่งการลาออกเมื่อไหร่คือหมายถึงว่ามันก็มีเรื่องของความพร้อมหรือเงินเก็บหรืออะไรเงี้ยหรือ plan ในระยะสั้นระหว่างที่ถ้าออกมาแล้วจะเจออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ ไอ้ decision ที่จะควรจะออกหรือไม่ออกที่แบบเราคิดแบบ strategic แล้วอะ ตัวนั้นอะอย่างน้อยควรจะชัดเจนไม่ว่าจะยังไง เพียงแต่ว่าถ้าเรายังไม่พร้อมก็ค่อยดูว่าออกเมื่อไหร่ดู timing อะไรเงี้ยหรือถ้าเรากังวลเรื่องแบบ ว่ามันจะส่งผลกับทีมแล้วเราอยากดู phasing ก็เป็นไปได้ว่ามันเป็น decision เรื่อง timing มากกว่า เออแต่อาจจะไม่ใช่
อืม
decision เรื่องว่าที่จะออกหรือไม่ออกหรือเปล่า เออ
ใช่อย่าไปกลัวสรุปแล้วก็คืออย่าไปกลัวที่จะออกเพราะว่าจริง
ก็ ใช่ มันนั่นแหละต้องกลัวเราออก
ๆ <laughs> ใช่
รอเล่นรอเล่น
ทำงานให้แบบ หัวหน้าและเจ้านายต้องรู้สึกกลัวที่เราจะออกทุกคน
โอ้ยหัวหน้าไม่กลัวละ